ครัว เสาที่สี่ป้องกันสังคมและเสาที่ห้าป้องกันสุขภาพ มีหลวงปู่ถ้าหลวงปู่เชื่อที่หลวงปู่คงจะให้ลูกหลาน ได้มีบ้านห้าเสามั่นคง มีประการแรกบ้านห้าเสา ประการที่สองหลวงปู่ก็คงจะอยากจะให้ลูกหลานมีฝาสี่ฝา ฝาสี่ฝาในนี้ก็คือองค์วิหารธรรมสี่ประการ มีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา อยู่ในจิตใจของแต่ละท่านแต่ละคน เมตตาความรักใคร่ปรารถนาอยากให้ท่านเป็นสุข กรุณาความสงสารช่วยพ้นทุกข์มุทิตาความพลอยยินดีกับเพื่อนมนุษย์เพื่อนเรา อุเบกขาการวางเฉยเราอยู่ร่วมกัน ฝาสี่ฝานี้เรียกว่าเป็นฝาที่มั่นคงที่สุด ก็คือองค์วิหารธรรมสี่ประการเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นธรรมสังคมเป็นธรรมของผู้ใหญ่ ผู้บริหารจะได้ประพฤติปฏิบัติ นี่เรียกว่าฝาสี่ฝา หลังคาสามชั้น เราเห็นบ้านที่เราปลูก ที่เราอยู่เราอาศัยหลังคาชั้นเดียวก็มั่นคงแล้วกันแดดกันฝนได้ แต่ในที่นี้หลังคาสามชั้น ถ้าบ้านไหนมีหลังคาสามชั้นแล้ว ป้องกัน ชาตินี้มีความสุขชาติหน้าก็ต้องมีความสุขอย่างแน่นอน สามชั้นนี้ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือว่าแก้วสามประการอยู่ในจิตใจของเรา เรานับถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นของของเราพระธรรมเจ้าเป็นของของเราพระสงฆ์เจ้าเป็นของของเรา
อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ
ญาติโยมเป็นฆราวาส
งานมหาบุรพาจารย์รำลึก
ไม่สามารถที่จะออกบวชไม่สามารถที่จะไปทำบุญ
พระมงคลวุฒิหลวงปู่เครื่องสุภัทโท
ทุกวันพระได้ไม่สามารถที่จะไปจำศีลที่วัดได้
อดีตเจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่
แต่ขอให้ท่านนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ตำบลสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัย
ยึดเอาแก้วสามประการนี้แหละเป็นหลังคาเป็นการปกป้องคุ้มครองเรา
จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานมหาบุรพาจารย์
คนที่มีหลังคาสามชั้นหรือว่ามีแก้วสามประการนี้เขาจะไม่ทำความชั่ว
ซึ่ง ก็ได้ประกอบพิธีเปลี่ยนผ้าไตร
เขาจะสร้างแต่คุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล
ให้กับสรีระสังขารของหลวงปู่
ที่คิดจะไปทำความชั่วไม่มีแล้ว
ในขณะนี้หลวงพ่อ พระเดชพระคุณรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ
เพราะท่านมีแก้วสามประการอยู่ที่ใจของท่าน
ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา
เป็นหลังคาที่
แก่พุทธศาสนิกชนผู้ที่
ปกป้องคุ้มครองพวกเราที่ดีที่สุด
มาร่วมงานมหาบุรพาจารย์ในวันนี้นะครับ
โยมไม่อยากไปอะไรไม่ต้องลงทุนอะไรเรานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสง ต้องการท่าน เรามีหลังคาสามชั้นแล้วเราต้องทะนุถนอม ตลอดเวลา นอกจากหลังคาสามชั้นแล้วสองห้องนอน ห้องนอนที่หนึ่งก็คือบุญ ห้องนอนที่สองก็คือบาป เราเลือกเราจะนอนห้องไหน ถ้าเรานอนห้องบุญเราสร้างบุญสร้างกุศล ละเว้นความชั่วต่างๆเหมือนเราเดินทางเราจะไปทางซ้ายเว้นทางขวา ไปทางขวาเว้นทางซ้าย เราต้องการบุญเราก็เว้นบาป ถ้าเราต้องการบาปเราต้องเว้นบุญ บาปบุญ เรารู้เราเห็นเราเข้าใจหลวงปู่ได้แนะนำพร่ำสอนเรามาตลอดเวลาจนวาระสุดท้าย ทุกคนอยากจะนอนห้องบุญ มันมีความสุขชาตินี้มีความสุขชาติหน้าก็มีความสุขอย่างแน่นอน ดูในปัจจุบันของเรานี่แหละมีลูกมีหลานมีครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะเราอยู่ในห้องบุญเรามีบุญแล้ว หรือบางคนไม่ต้องการบุญ นอนห้องบาป แม้จะมีแอร์เย็นฉ่ำยังไงก็ หาความสุขไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเขาถูกราคะคิไฟคือราคะโทสะคิไฟคือโทสะ โมหะคิไฟคือโมหะเผาผลาญจิตใจเขาอยู่ตลอดเวลา แอร์ถึงจะเย็นแค่ไหนก็ไม่เย็น อย่างเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายไปไหนมีภูมิคุ้มกันอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้น หลวงปู่อยากจะให้ลูกหลานนอนในห้องบุญ เพราะบุญเป็นชื่อแห่งความสุข บุญใครๆก็อยากได้ใครๆก็ต้องการใครๆก็ปรารถนา เราเลือกนอนห้องบุญ ประการสุดท้ายในของเราก็คือจิตใจของเรา พยายามทำจิตใจของเราให้เย็นเหมือนกับน้ำ เจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรแต่ทำใจเย็นไว้ ทำใจเย็นให้นึกถึงหลวงปู่ท่าน มีอุปสรรคมีอันตรายอะไรแล้วแต่ นึกถึงท่าน ทำจิตใจให้สะอาดจิตใจบริสุทธิ์ที่สุดอย่างทุกท่านมาในวันนี้ ทุกท่านล้วนแต่ มีความต้องการบุญต้องการกุศลมากราบหลวงปู่ ที่อาตมาได้พูดแล้วว่ามากราบ บูชารูปหลวงปู่ บูชาร่างหลวงปู่และบูชารอยหลวงปู่ ที่หลวงปู่อบรมสั่งสอนเรา เรานึกได้ หรือเข้ามาเรามาเห็น ที่หลวงปู่ได้สร้างไว้หลายๆอย่าง หลวงปู่มีลูกศิษย์ ที่เป็นผู้ที่มีความกตัญญูตั้งหา โภคาโส ท่าน ตั้งปณิธานสานต่องานหลวงปู่ของเรา ท่านนำพาพระเณรได้นำพาญาติโยมพัฒนาวัดสระกำแพงใหญ่ของเราให้เจริญสูงสุด ญาติโยมมาทำบุญญาติโยมมากราบสรีระหลวงปู่โยมก็ปลื้มใจดีใจที่ได้มาเห็น ที่ทุกท่านได้ร่วมกัน จัดงานก็ดีหรือปกติก็ดี ก็มาแล้วสบายใจ นี้ในโยมสุภาพ ได้มาได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ก็ขอขอบคุณ อาจารย์ พระจักรวาลอาจารย์โสผู้ช่วย รองเจ้าอำเภอพลวิสัยเจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่ คณะสงฆ์สุนทรทุกรูป แล้วขออนุโมทนาท่านอำเภอพลวิสัยท่านผู้กำกับท่านตำรวจภูธร อำเภออุทุมพรพิสัยหัวหน้าส่วนราชการญาติโยมทายกทายิกาทุกท่าน ที่ทุกท่านมีความตั้งใจมีเจตนาได้มากราบหลวงปู่ ในวันนี้ ญาติโยมที่เกี่ยวผ้าไตรก็ดี หรือผู้จองในโอกาสปีหน้าก็ดี ขอให้ได้ตั้งใจปรารถนา อุทิศส่วนบุญกุศลส่งกรวดน้ำให้ดวงวิญญาณปู่และปรารถนาคุณงามความดี กุศลให้เกิดมีแก่ทุกท่าน ก็ขออนุโมทนาขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ และขอท่านเจริญงอกงามพุทธศาสนาของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ กราบขอบพระคุณในเมตตาพระเดชพระคุณพระวชิโรปการรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ ที่ให้ความเมตตากล่าวถึงปฏิปทา